เที่ยวเมืองนรกตอนที่ห้า ครั้งที่สี่วันอาทิตย์ที่สิบเก้ากันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบเก้า ตอนผ่านประตูผีรับฟังการบรรยายธรรม เรื่องรวมทุกศาสนา ท่านหานจี้กงเสด็จปรากฏกายตรัสเป็นกรความว่า หมู่ม้วนเทพมีน้ำจิตคิดสงสาร ทิพย์อาจมิทันนั่งสุดโลกดึก ใบไม้ร่วงลมหนาวเหน็บบ่รู้สึก ในส่วนลึกร้อนละอุห่วงประชา เตรียมท่องนรกเจ้ายังสลิปขึ้นดอกบัวเร็ว น้อมรับคำบัญชานั่งเรียบร้อยแล้วเริ่มเดินทางได้ ถึงแล้วรีบลงจากดอกบัวเสีย ข้างหน้ามีประตูเมืองเมืองหนึ่ง ด้านบนมีตัวอักษรสามตัวเขียนไว้ว่าประตูผี ที่แท้ประตูผีอยู่ที่นี่เอง แต่เหตุใดประตูเมืองจึงไม่เปิด แต่ได้ยินเสียงฝูงชนภายในร้องดังกระจองงอแงสนั่นดังมาก แต่ไหนแต่ไรมาประตูผีไม่เคยเปิดออก ชาวโลกล้วนบุกรุกเข้ามาเองข้าใช้พัดโบกทีเดียวก็จะเปิดออกเอง ศักดิ์สิทธิ์จริงๆท่านอาจารย์เพียงโบกเบาๆเท่านั้น ประตูผีเปิดอ้าออกทันทีแต่คนตายไม่มีพัดศักดิ์สิทธิ์จะเข้าประตูผีได้อย่างไร คนตายแล้วกลายเป็นผีซึ่งสิ้นสุดในทางของมนุษย์โลก เมื่อมาถึงที่นี้ประตูผีก็จะเปิดออกไปเอง ประตูแดนมนุษย์ปิดประตูผีก็เปิดเป็นระบบธรรมชาติของโลกและเมืองนรกที่แยบยลมาก เดินเร็วเข้าข้าจะพาเจ้าไปเยี่ยมชมสถานที่ที่หนึ่ง อย่าได้เอาใจใส่ต่อสิ่งไร้สาระเลย ขอน้อมรับคำบัญชา แต่ภายในประตูผีมีฝูงชนมากมายเช่นนี้เสมือนหนึ่งในตลาดสด ไม่ทราบว่าพวกนั้นจะมุ่งไปแห่งใด วิญญาณผีเหล่านี้มุ่งไปรับการพิจารณาโทษจากสิบขุมนรก ยมทูตต่างก็ทำหน้าที่นำทางไป วันนี้เราจะไม่เยี่ยมชมสิ่งเหล่านี้ รีบเดินตามข้ามาเถิด ขอรับกับผมหนทางนี้ขรุขระกันดารมากจะไปทางใดเล่าครับ เดินอีกสองลี้เจ้าก็จะได้รู้ทุกอย่าง ผู้ที่เดินอยู่ข้างหน้าเรานั้นเหตุใดจึงถูกยมทูตนำตัวคืบหน้าไปครับ ชนผู้นี้คือผู้บำเพ็ญธรรมแห่งนิกายทรงเจ้า ตอนอยู่ในแดนมนุษย์ไม่สามารถบรรลุธรรมที่แท้จริง เที่ยวบริพาทศาสนาอื่นๆดังนั้นเมื่อตายลงแล้วต้องได้รับการลงโทษอย่างเมืองนรก ตรงหน้ามีหอสูงมีตัวอักษรเขียนว่ารวมทุกศาสนา นั่นเป็นแห่งหนตำบลใดครับ ก็คือที่นี่แหละ เพราะทุกวันนี้มีศาสนามากมายและนิกายต่างๆ ก็ล้วนแต่เปล่งปลั่งจรัสแสงพวกลูกศิษย์ไม่บรรลุธรรมที่แท้จริง ต่างโจมตีกันและกันเลยทำให้สูญเสียซึ่งความหมายของการบำเพ็ญธรรม ประพฤติผิดในเรื่องวจีกรรมเมื่อตายแล้วก็ต้องตกเข้าสำนักธรรมรวมทุกศาสนา เพื่ออบรมบำเพ็ญธรรมอีกครั้งหนึ่ง ข้างหน้าท่านอาจารย์มาแล้วจะรีบไปกราบนมัสการเร็ว กับผมขอกราบนมัสการท่านอาจารย์ทั้งหลาย ยินดีต้อนรับท่านจี้กงและหยางเซินผู้ทรงเอกแห่งสำนักเฮียงเสียงตึง เราได้รับคำบัญชาให้ต้อนรับท่านอยู่แล้วเชิญลุกขึ้นเถิดอย่าได้มีพิธีมากนักเลย อาตมาพาหยางเซินมายังที่นี่ในวันนี้ ขอให้ท่านศาสนาจารย์ได้โปรดมาเยี่ยมชมและให้การชี้แจงอธิบายด้วย ไม่ต้องเกรงใจ เชิญตามฉันมาเข้ายังหอประชุม เชิญท่านทั้งสองนั่งตามสบาย รวมทุกศาสนามีความหมายมากมายจริงจัง แต่กับผมไม่ทราบรายละเอียด ขอท่านได้โปรดอธิบายชี้แจงด้วยเถิด ในปัจจุบันนี้มีศาสนาใหญ่อยู่ห้าศาสนา คือขงจื๊อ เต๋าและพุทธ คริสต์และอิสลาม เรียกว่าศาสนาดั้งเดิมถ่องแท้ และทั้งงานศาสนาเดิมเกิดจากเต๋า ในบุพกาลนั้นมีคำว่าศาสนา ต่อเมื่อสวรรค์ได้โปรดนักปราชญ์เมธีชนให้ไปสู่มนุษย์โลกยังประเทศต่างๆ ประกาศถามแถสวรรค์สั่งสอนให้มนุษย์ปฏิบัติกฎแห่งสวรรค์ และอยู่ในทางธรรมบนที่มนุษย์จะได้คืนสู่ดั้งเดิม ซึ่งเป็นที่มาของวิญญาณ หากแต่ศาสนาเมื่อวายปานหรือนิพพานแล้ว สาวกทั้งหลายมีความคิดแตกต่างกันแยกออกเป็นคนละทาง กลายเป็นต่อต้านกันซึ่งกันและกัน ไม่บรรลุถึงคำว่าทะเลเป็นที่รวมของแม่น้ำลำธาร และเดรัจฉานล้วนเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันดั้งเดิม ต่างตั้งนิกายของตนไม่ยอมลงกับใครอวดอ้างตนเองว่าล้ำเลิศสูงส่งศาสตร์อื่นต้อยต่ำ ดังนั้นเมื่อตายแล้ววิญญาณไม่สามารถหลุดพ้นจากชะตากรรม เลยต้องตกมายังที่นี้ เด็กเสียงองตีไม่อาจเห็นมวลชนตกต่ำลุ่มหลงจึงได้โปรดให้จัดตั้งรวมทุกศาสนา คือทุกศาสนาคืนสู่ต้นสังกัดหรือรวมทุกศาสนา เพื่อสั่งสอนอบรมผู้บำเพ็ญธรรมที่หลงไหลให้บรรลุธรรมแท้จริง และจะได้ขึ้นสู่สวรรค์ ท่านศาสนาจารย์พูดถูก แต่เจ้าหยางเซินยังไม่สามารถเข้าใจถึงความละเอียดอ่อน สู้นำไปเยี่ยมชมถึงสถานที่ไม่ได้ ดังที่สุภาษิตกล่าวว่า ได้ยินร้อยครั้งก็ไม่เท่ากับตาเห็นครั้งเดียว ก็ได้ตามฉันมาเถิด ห้องโถงนี้ มีเนื้อที่หลายร้อยไร่ ข้างในดูคล้ายกับวัดโบสถ์ มีคนหลายหมื่นนั่งเต็มไปหมด มีทุกชาติทุกภาษา ด้วยประหนึ่งว่ากำลังเตรียมตัวเข้าเรียนในโรงเรียน ใช่แล้ว กำลังเตรียมตัวเข้าเรียนทั้งสองตามข้าไปข้างหน้า นั่งดีของแขกผู้มีเกียรติฟังการแสดงธรรม ยากที่ในโลกมนุษย์จะพบเห็นสภาพการอันยิ่งใหญ่มโหฬารแบบนี้ บนกระดานดำข้างหน้ามีตัวอักษรว่ารวมทุกศาสนา มีครูหัวโล้นผู้หนึ่งแต่งกายคล้ายสงฆ์ทุกคนลุกขึ้นทำความคารวะแล้วนั่งลง วันนี้หยางเซิงแห่งสำนักเสียเอียงตึงเมืองไทยตอง เมืองมนุษย์ได้มาร่วมการประชุม ขอให้ปรบมือแสดงความยินดีต้อนรับ ท่านอาจารย์ครับชนต่างชาติต่างภาษาเหล่านี้ไฉนจึงสามารถฟังเข้าใจภาษาจีนครับ ในโลกใหญ่ไพศาลนี้ แม้ว่าต่างชาติต่างภาษากันแต่ที่นับถือก็ไม่พ้นจากที่พึ่งทางใจ และก็ทุกคนมีความคิดที่ตรงกันด้วยเมื่อตายลงแล้ววิญญาณเดิมก็ผ่องแผ้วเปล่งปลั่งจึงไม่แบ่งแยกชาติภาษาในเรื่องของใจ เปรียบเสมือนฟ้าร้องทุกคนชาติทุกภาษารวมตระหนักดีว่าฝนจะตก บัดนี้ได้ยินเสียงท่านครูผู้สอนจึงทราบถึงความหมายดังที่พระพุทธท่านตรัสว่า พระพุทธเจ้าแสดงธรรมด้วยภาษาเดียวแต่มวลมนุษย์ต่างก็เข้าใจได้ อย่าถามมากนักเลยฟังท่านอาจารย์แสดงธรรมเถิด มนุษย์นั้นแม้ว่าจะอยู่เป็นหมื่นจำพวกแต่ก็มีความนึกคิดเป็นอันเดียวกัน เมื่อมีชีวิตอยู่ต่างคนอยู่กันคนละทางเมื่อตายลงแล้วก็รวมอยู่ที่เดียวกัน มวลมนุษย์โลกถึงจะมีผิวพรรณแตกต่างกัน แต่เมื่อมีความหิวโหยก็รู้จักหากินกลางคืนรู้จักหลับนอน ปกคลุมโดยฟ้าและอาศัยอยู่บนดิน ต่างอาบด้วยแสงตะวันและแสงเดือนชุ่มชโลมน้ำทิพย์จากฟากฟ้านับได้ว่าต่างคนต่างได้รับความเมตตาอานีจากสวรรค์ด้วยน้ำหนึ่งใจเดียวกัน หากแต่เหตุที่นับถือในศาสนาแตกต่างกันจึงเกิดโจมตีกีดกันซึ่งกันและกัน โดยกล่าวว่าพวกตนสามารถขึ้นสู่สวรรค์ศาสนาอื่นต้องตกนรก ทำเอาสวรรค์ซึ่งกลมกลืนผ่องแผ้วมาตั้งแต่ดั้งเดิม สร้างเป็นห้องหอบนอากาศและจองจำตนเองอยู่ในนั้นเปรียบเสมือนว่าเข้าไปอยู่ในกรงนกที่แขวนไว้กลางเวหา และพยองยิ้มว่าตนเองนั้นสูงส่งยิ่งนักโดยหาใครเสมอเหมือนได้ไม่ คึกคะนองปลื้มใจจงเสียงหวีดร้องนี่แหละคือนรกในสวรรค์ นักโทษของสวรรค์รวมเป็นแกะที่กำลังรอความช่วยเหลือ โดยมิใช่ผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือ แล้วพวกเจ้าทั้งหลาย เมื่อครั้งมนุษย์อยู่แดนมนุษย์ลำลำพึงว่าจะขึ้นสวรรค์ แต่บัดนี้กลับตกลงมาอยู่ในนรก พวกท่านตกถึงนรกในวันนี้เป็นรูปกายหรือรูปร่างนั้นมีผิวดำขาวเหลือง นุ่งห่มเสื้อผ้าอาภรณ์ด้วยสีแดงเหลืองเขียวและเสื้อดอก แต่ว่าใจที่ดั้งเดิมนั้นไม่สามารถจะระบายโดยสีสัน หากว่าเกิดมีนิสัยกีดกัน การจิตใจที่รวมมาเป็นธรรม แล้วความอุปอารีเมตตาธรรมนั้นจะเกิดขึ้นได้อย่างไร แสงฟ้าส่องจันทร์ฉายส่องผู้คนทั้งบุญทั้งบาปมาแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน ก็ไม่เคยที่จะลำเอียงผู้ใด ดังนั้นท่านจึงฉายแสงเจิดจ้าตลอดกาลหอมฟุ้งไปนับหมื่นนับแสนปี บางท่านก็ควรสำนึกให้ตนเองอย่าเกิดความรังเกียจ ขณะนี้อยู่ในกาลที่ธรรมปกคลุมแผ่ขยาย เรื่องศาสนากลับคืนสู่ต้นสังกัดเดิม หรือเรียกว่ารวมศาสตร์ คืนสู่สังกัดเดิมก็คือคืนสู่จิตใจ ทุกคนมีใจสมัครสมานเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน เพื่อช่วยเหลือกันซึ่งกันและกัน แต่ละศาสตร์ควรเปิดประตูรับผู้ที่มีบุญตามที่ตนสร้างไว้ แม้ว่าตัวศาสตร์จะไม่ใช่คนเดียวกัน แต่จิตใจความมุ่งหมายนั้นตรงกัน คือหวังให้มนุษย์พร้อมรวมกันไปสู่ทางธรรมะ สร้างโลกมนุษย์ที่วุ่นวายเหลวแหลกให้เป็นอาณาจักรแห่งปฐมโลก ศาสนาจารย์ช่วยจิตใจและวิญญาณของมนุษย์ รูปร่างตัวตนธรรมดาท่านช่วยไม่ได้ ดังนั้นจึงปรากฏความแท้จริงภายในส่วนลึกของจิตใจ ถ้าช่วยปลดเปลื้องให้สบายใจขึ้นด้วยเหตุนี้เอง จึงสามารถบรรลุขึ้นถึงโลกุตตรธรรม แม้ผู้ทุกนามสามารถบรรลุอรหันต์หรือเทวดาได้ สำเร็จเป็นปราชญ์เป็นศาสดา หากตรงกันข้ามกับทางนี้ก็จะต้องตกนรกกลับไปสู่ทางเวียนว่ายตายเกิดอีกครั้ง เวลาหมดลงแล้ว ขอลาท่านศาสนาจารย์ โอกาสหน้าจะได้มาเยี่ยมใหม่ เจ้าหยางเซินรีบคำนับลาท่านเร็ว ท่านศาสนาจารย์กับผมมีความเสียใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะเวลาหมดลงต้องรีบกลับคืนยังสำนัก ขออภัยในการออกจากที่ประชุมโดยไม่ทันสิ้นสุดเสียมารยาทมาก ฮะเป็นไรไม่ได้ แล้วทั้งหลายพร้อมที่จะส่งท่านกลับ เจ้ารีบขึ้นดอกบัวเร็ว ฟังธรรมวันนี้มีความรู้สึกประการใดบ้าง ครูผู้นั้นพูดเข้าทีมีเหตุผลมาก ทุกวันนี้แต่ละศาสนาต่างต่อต้านกัน คนเป็นผู้ค้าแตงก็คุยอวดว่าแตงของตนหวาน ถ้าหากว่าในโลกมนุษย์จะพูดว่าท่านลองมารับประทานดูเถิด เช่นเดียวกับคนดื่มน้ำร้อนหรือเย็นย่อมรู้แก่ใจตนเอง ชั่วดีฉันใดให้ผู้ซื้อวิจารณ์เอาเองเห็นจะยุติธรรมมากกว่า นั่นคือความรู้สึกที่แท้จริง มนุษย์แล้วแต่ลื่นล้านไม่คมคายนั่นแหละ ยากที่จะขึ้นสวรรค์ได้ นักบาตรอรหันต์เทวดาทั้งหลายล้วนประกาศธรรมแทนสวรรค์มีความเที่ยงทางที่แท้จริง หากว่าชาติหน้าจะได้ไปเกิดที่ต่างประเทศ เจ้าจะเลื่อมใสนับถือศาสนาของประเทศนั้นๆแม้จะเป็นเช่นนี้ อาตมาก็จะต้องช่วยชักนำเจ้าให้พ้นจากทางหลงไหล มิฉะนั้นอาตมาจะสำเร็จเป็นอรหันต์ได้อย่างไรเล่า แม้ทางเดินเป็นทางแคบและลำเอียง อาตมาหวังให้มวลมนุษย์แสดงความมีสาธารณจิต ใจสลัดทิ้งซึ่งความนึกคิดเห็นแก่ตัว มิฉะนั้นแล้วสวรรค์ของเจ้าก็จะมีเนื้อที่กว้างเพียงห้าฟุต ไม่สามารถบรรลุรับชนทั่วโลกได้ เอาละเสียเฮงตึงถึงแล้ว หยางเซินลงจากดอกบัววิญญาณกลับเข้าร่างเดิม